สิทธิพิเศษก็ต้องคู่กับคนพิเศษใช่ไหมคะคนที่พร้อมจะเปิดรับสิ่งที่นะดีๆเข้าไปในชีวิตนั่นคือนะคะนั่นคือทั้งหมดที่มีพูดมานะคะเราจะได้ฟรีค่ะฟรีสำหรับใครนะคะฟรีสำหรับ dealer ใหม่นะคะที่ตัดสินใจเปิดบิล dealer นะคะของ The Icon ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 มกราคมนี้เท่านั้นนะคะเท่านั้นและจำกัดแค่100 คนนะคะ100 คนเท่านั้นใครที่ตัดสินใจไวคนนั้นได้สิทธิ์นี้ไปนะได้เรียนฟรี3 วัน 2 คืนและไม่ได้เรียนกับคนคนเดียวนะคะคนระดับประเทศคนระดับหมื่นล้านนะคะคนระดับประเทศทั้งนั้นเลยถ้า take คอร์สจริงๆนะเชื่อเลยว่าคอร์สนี้ราคาหลักหลายแสนแน่นอนนะคะเพราะมีก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเข้าสัมมนานะคะที่หลักแสนหลักหมื่นหลักแสนมาแล้วนะคะโอเค เวลาที่มีอะไรพิเศษพิเศษแน่นอนที่สุดมันจะต้องจำกัดด้วยระยะเวลาแน่นอนนะคะจำกัดด้วยจำนวนและก็ระยะเวลานะคะดังนั้นเวลาที่เราเจอโอกาสอะไรนะรีบคว้าโอกาสถ้ายังไม่เข้าใจรีบไต่ถามก่อนที่จะหมดโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆนั้นนะเพราะว่าหลายคนนะคะทักมาหามีหลังจากที่หมดโปรนะคะโปรของเดือนที่แล้วนะโอ้โหบอกว่าเสียดายเสียดายได้ยังไงเราบอกมาตั้งนานแล้วคุณไม่ตัดสินใจเนาะแต่ว่าตอนนี้นะรีบบอกตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะต้นปีนะคะเป็นปีกระต่ายทองที่เราจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นนะอย่าปล่อยชีวิตให้อยู่ที่เดิมนะคะเพราะใครที่ไม่มีแรงบันดาลใจไม่ทำอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมอะเดี๋ยวเราก็จะแบบเขาเรียกห่อเหี่ยวเหี่ยวลงเหี่ยวลงเหี่ยวลงไปแล้วเราก็จะแบบไม่มี แรงบันดาลใจไม่ได้ทำอะไรใหม่ๆก็จะแบบใช้ชีวิตอย่างสังกะตายไปเรื่อยๆนะไม่ได้ทำประโยชน์ให้แก่ใครเลย คอร์สฟรีที่ว่านี้นะคะคือตัวนี้เองนะคะนี่เลยนะคะ The Expert นะคะสร้างสุดยอดนักธุรกิจออนไลน์ตัวจริงอย่างมืออาชีพและคอร์สนี้นะคะยังไม่เคยเปิดใหญ่ขนาดนี้นะคะครั้งแรกเมื่อ4 ปีที่แล้วนะคะ Big Boss สอนศิษย์ของท่านนี่แหละศิษย์รุ่นแรกของท่านนะคะศิษย์ท่านนี้เลยนะคะและประสบความสำเร็จครั้งนี้บอสจะสร้างศิษย์สายตรงรุ่น2นะคะใครที่มองเห็นโอกาสตรงนี้รีบคว้าเลยนะคะเพราะเรามีระยะเวลาจำกัดและรับจำนวนจำกัดด้วยและที่สำคัญยังไม่พอบอสยังจัดให้อะไรอีกโอ้โหให้อะไรอีกให้อีก 1% นะคะจากยอดขายของบริษัทในเดือนมกราคมนะคะ 1% จากยอดขายของบริษัทไม่ใช่น้อยเลยนะ ใครได้ตรงนี้ไปโคตรคุ้มนะคะเฉพาะคอร์สนี้ก็คุ้มแล้วก็ได้ทั้งธุรกิจได้ ทุกอย่าง ไม่คว้าไม่ได้แล้วนะคะทักด่วนทักด่วน